ค่ะมาในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับคุณสนธิยานนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสนธิยานคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทุกคนคุณจิตดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานคุณณัฐวุฒิได้ เสนอศัพท์ใหม่สำหรับคนเสื้อแดงมาอีกศัพท์หนึ่งนะครับ
ครับ
นั่นก็คือ worker
อ่าครับ
กับ voter
ครับ
ครับ
อืม
คือภาษาอังกฤษเนี่ยผมจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะแต่ว่า
ครับ
ผมพูดจะผิด
อือฮึ
voter กับ worker นะครับให้เป็นคนคนเดียวกัน นะครับนั่นก็คือความหมายที่จะพัฒนาคุณภาพคนเสื้อแดง ให้เข้าไปมีส่วน หรือมีสัดส่วนในการ เลือกตั้ง
ครับ
ให้มีผลในการเลือกตั้ง ซึ่งนั่นก็คือการจะเริ่มดำเนินการโรงเรียนการเมือง ของ เสื้อแดงทั้งแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง เสื้อแดงทั้งแผ่นดินเขามีโรงเรียนการเมืองอยู่นะครับซึ่งเปิดอบรมอยู่เรื่อยๆก่อนหน้านี้ และคนที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนการเมืองก่อนหน้านี้ก็คือคุณธิดาถาวรเศรษฐ์นั่นเองนะครับ
ครับ
แต่ว่าโรงเรียนนี้ก็จะเปิดขึ้นในวันที่9นะครับซึ่ง แน่นอนนะครับแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับว่าในยุทธวิธีที่คุณณัฐวุฒิเอามาเปิดเผยนี้นะครับก็คือการนำพาและก็เชื่อมโยง คนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเข้าด้วยกัน คือก่อนหน้านี้มีหลายคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับพยายามในการที่จะปฏิเสธบทบาทของคนเสื้อแดง เพื่อที่จะทำให้ ภาพของการเชื่อมโยงกัน ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับให้ดูแยกเป็นสองสัดส่วน ไม่ให้เอามารวมกันนั่นโดยเฉพาะในช่วงเหตุการณ์พฤษภาที่เกิดการชุมนุมประท้วงแล้วก็หมายความว่าผู้คนต่อต้านอย่างมากมายเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่า ความพยายาม ของคน ที่อยู่ในสายการเลือกตั้งเนี่ย เพราะคนที่อยู่ในสายการเลือกตั้ง นะครับจำนวนหนึ่งไม่ได้มองว่าบทบาทของคนเสื้อแดงเนี่ย สร้างสรรค์และจะช่วยทำให้ตัวเองได้รับการเลือกตั้ง ขึ้นมาแต่อย่างไรนะครับมันเป็นมุมมองที่แตกต่างกัน
ครับ
แต่หลังจากที่คุณทักษิณนะฮะผมเรียนหลังจากที่คุณทักษิณ ได้ใช้คำว่า นะครับหรือสั่งการให้สสในพื้นที่ไปดูแลคนเสื้อแดง นะครับสสในพื้นที่บอกดูแลคนเสื้อแดงสิ ให้ อยู่ให้ มีความแข็งแรงด้วยความเรียบร้อยเนี่ยนะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ ว่าพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงเนี่ยจะทำงานเชื่อมโยงกันนะครับ แต่นะครับแต่ ภาพดังกล่าวเนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้น และจะเกิดความสัมพันธ์เชื่อมโยงต่อเนื่องส่งเสริมกันจริงหรือไม่ ผมว่านี่ก็เป็นประเด็นคำถาม ที่คนในพรรคเพื่อไทยที่อยู่ในสายการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ จะต้อง กลับนำมาคิดพอสมควร ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรครับประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า คุณณัฐวุฒินะครับหมอเหวง และแกนนำทั้ง7คนที่ติดคุก อยู่เนี่ยนะครับเมื่อออกมาเนี่ย สิ่งที่ได้ออกมาเปิดเผยคือว่ามีความเห็นร่วมกันว่าน่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็เป็นสสใช่ เพื่อจะให้ได้ สิทธิคุ้มครอง
ครับ
ในเรื่องคดีของตัวเองเนี่ยนะฮะ นั่นก็ดูเหมือนว่าเป็นคำกล่าวอ้างแต่ทางหนึ่งจริงๆคนเหล่านี้ก็มีเป้าหมายทางการเมือง ที่จะเดินเข้าสู่เส้นทางนี้อยู่แล้วนะครับการมาเป็นแกนนำคนเสื้อแดงการไปตั้งบทบาทอะไรทางการเมืองเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นจิตสำนึกแต่ส่วนหนึ่งก็คือเป้าหมายทางการเมืองในการที่ยกระดับฐานะตำแหน่งทางการเมืองตัวเองที่เดินเข้าสู่ การเป็นสสและการขยับขยายเรื่องตำแหน่งไปตามคนที่อยู่ข้างหน้า ได้รับผลมาแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณจักรภพเพ็ญแขคุณณัฐวุฒิใสเกื้อ คุณที่เป็นผู้พิพากษาชื่ออะไรนะครับ
ครับมานิตจิตจันกับครับ
คุณมานิตจิตจันทร์เนี่ยนะฮะเนี่ยพวกนี้เดินนำร่องมาแล้ว
อืม
ทีนี้พอพวกนี้ประกาศตัวว่าจะลงเห็นไหมฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า จะลง7 คน พวกนี้จะไปลงสสเขตได้ไหม ไม่ได้หรอกครับ ไปลงสสเขต ก็มีปัญหา นะครับไปลงสสเขตก็มีปัญหา
อืม
ว่าจะไปลงเขตไหนที่เสียงฐานเสื้อแดงหนาแน่นมันคนเดิมที่เขาอยู่เขาก็ต้อง
ค่ะ
ลงของเขาอยู่ก็ต้องลงสสปฏิริษีนะฮะ
อืม
ไปลงสสปฏิริษีนะครับ จังหวะ ที่จะ ความปลอดภัยวันที่ทีนิวเคยเสนอข่าวว่าอยู่ในลำดับถึง50อ่ะ ไอ้1 ถึง
ครับ
50ตอนนี้คิวที่รออยู่แล้วก็70 80เข้าไปแล้วถูก
ค่ะ
อ่าฮะ
ไหมฮะ
ครับ
เพราะพอมาแทรก นะครับ7คนนี้ลงไป
อืม
แน่นอนก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาอีกนะครับนี่เป็นประเด็นที่เรามองเห็นว่า
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยนะครับเจอมา เอาล่าสุดกลับมาดูสสเขต มีที่ว่างนะครับมีที่ว่าง
อืม
ทันทีที่มีที่ว่าง นะครับมีการจัดประกาศตัว ที่จังหวัดสมุทรปราการ
อ่าฮะครับ
ที่จังหวัดสมุทรปราการ คุณประชาประสบดีเนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นเพื่อไทยคนหนึ่งที่โอ้สนิทสนมกับคุณทักษิณนะครับ
ครับ
เคลื่อนไหวในทางการเมืองมานะครับ คนเสื้อแดงยุคแรกๆนะครับสมุทรปราการเยอะมากนะครับ คุณประชาเป็น คนนำมาประท้วงนะครับเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยกำลังจัดตั้งคนเสื้อแดงขึ้น แต่ต่อมาเนี่ย เมื่อมีการประกาศรายชื่อนะครับ และก็ได้มีการจับเอาแกนนำคนเสื้อแดงเนี่ย ไปลงสมัครรับเลือกตั้งในจังหวัดสมุทรปราการ คุณประชาประสบดีแกก็ คัดค้านไม่เห็นด้วย นะครับ เหตุผลที่คัดค้านไม่เห็นด้วยเนี่ยเพราะว่า แง่การทำงานทางการเมืองเนี่ยครับสาระสำคัญประการหนึ่ง ก็คือ การคุ้นเคยกับผู้คนในพื้นที่เขาอยากได้คนในพื้นที่นึกออกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อลงเลือกตั้งดูแลชาวบ้านมาคลุกคลีกับชาวบ้านอยู่นะครับ นี่คือ ภาระหน้าที่ของสสและก็บทบาทที่สสทำอยู่ในพื้นที่ แต่จู่ๆเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า คุณ ประชาประสบดีได้รับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นมติ พรรคและก็ส่งมาคนเสื้อแดง
ครับ
อืม
ชาก็บอกอันนี้ไม่น่าจะ work ผลที่ติดตามมาคืออะไร คนเสื้อแดง ชุมนุมประท้วงกดดันคุณประชา
ครับ
นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพรรคเพื่อไทย ด้านหนึ่งอาจจะดูเหมือนว่าเป็นแรงบวกนะครับ ผมไม่มั่นใจว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะมันจะเป็นแรงบวกจริง หรือไม่
ครับ
ค่ะ
นะครับ
คุณสนธิญาณครับครับ
เหตุผล ครับผม
มันดูเหมือนว่าณขณะนี้เนี่ยคนเสื้อแดงเนี่ยจะรุกคืบเข้าไปเหมือนกับจะไปครอบเอาพรรคเพื่อไทยเลยทีเดียวเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ธิดาก็บอกว่าไม่เลวนะถ้าให้คนเสื้อแดงไปดูแลพรรคเพื่อไทยใช้คำว่าดูแลนะฮะและเมื่อ2 วันที่แล้วก็เป็นนายชินวัตรหานบุญพาสซึ่งก็เป็นแนวร่วมคนเสื้อแดงระดับที่ไม่ได้สูงมากนักเนี่ยได้เข้าไปขออยู่ในสสบัญชีรายชื่อแต่บอกด้วยนะฮะว่าต้องอยู่ใน
ครับ
1-50 เนี่ยดูเขาจะสำคัญตัวเองมากมากเลยผิดปกตินะฮะตรงนี้
คือแกนนำเขาคิดเขาต่อสู้มาฮะ
ครับ
อืม
เมื่อความคิดว่าระหว่างคนเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยเป็นหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยอันนี้ครับอันนี้คือบทบาทที่จะทำให้เกิดประเด็นที่เรียกว่าเป็นปัญหาทางการเมืองคือสสก็จะมีวิธีคิดบางอย่างและสสที่มาเชื่อมโยงกับคนเสื้อแดงเนี่ยมีไม่กี่คนนะฮะ
ครับ
มีไม่กี่คน มี คนที่เราเอ่ยชื่อคุณ จตุพรคุณ
สุนัย
คุณไม่ คุณจตุพรเนี่ยต้องถือว่าเป็นเสื้อแดงและเข้าไปเป็นสส
อืม
มานิตจิตจันกับเนี่ยเป็นเสื้อแดงที่เข้าเป็นสส
อ่า ครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
แต่เสื้อแดงที่มายุ่งกับสสอย่างเต็มที่เนี่ยนะครับมีคุณสุนัย
ครับ
นะครับมีพันเอกอภิวัน
ครับ
นี่ที่เรียกว่าเดินมาออกหน้าออกตา คนอื่นๆเนี่ยเขาจะมีระยะห่าง
อ่า
หรือเรายกตัวอย่างว่าถ้าแบบสสมืออาชีพเลยนะฮะโดยสสโดยอาชีพ
อืม
แบบร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยนะฮะ ไม่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่แตะเลย
ครับ
นะครับ
อืม
ถือว่ามีระยะห่างที่จะยืนกัน ทีนี้เนี่ยกลไกของคนเสื้อแดงกลไกพรรคเนี่ยมันคนละกลไกกัน
ค่ะ
นะครับคุณอาจจะมีบทบาทในการนำนะครับในคนเสื้อแดง แต่บอกแล้วกลไกพรรคหนึ่งสสในพื้นที่เขาคิดว่าเขาจะต้องได้รับการเลือกตั้ง ในพื้นที่เขาทำงานในพื้นที่
อืม
นะครับสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นคนที่มีความนิยมแล้วก็คัดส่วนหนึ่งมาจากคนในพื้นที่เหมือนกันนะฮะเพื่อจะไปช่วยกลับไปหาเสียงดึงคะแนนเสียงเพื่อจะได้เพราะคะแนนที่ลงปาร์ตี้ลิสต์มันลงแยกกันนึกออกไหมฮะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่หมายความว่ามันมีแต่สัญลักษณ์พรรคอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ
อืม
ไอ้คนที่คัดมาไอ้คนนี้นะไป ดึงมาจากพื้นที่สมมุติว่าเช่นอุดรจะเต็มแล้วนะครับเอาคนไปลงในสสเขตนะครับแล้วเอาคนอุดรคนหนึ่งมาอยู่ใน ไอ้ปาร์ตี้ลิสต์ไว้
ครับ
แล้วก็เพื่อให้คนอุดรเนี่ย ช่วยเทเสียงปาร์ตี้ลิสต์ให้ด้วยนะไม่ใช่หมายความว่าต้องเป็นคนที่มีบทบาทในสังคมวงกว้างแล้วก็จะได้เสียงทั่วทั้งประเทศอย่างนั้นไม่ใช่นะมันมีกลยุทธ์ในการทำงานเพราะนั้นเนี่ยนะบางเรื่องเนี่ยมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งนะครับ
อืม
ว่า เอ๊ะมันจะจัดการให้ลงตัวได้อย่างไร
อืม
ประเด็นก็แบบนี้นะฮะ มันไม่รู้จะเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับสำหรับคุณทักษิณอาจจะดูดีเนี่ยครับในลักษณะแบ่งแยกและปกครองเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่มันจะฟังหรือมันจะนำพาไปสู่จุดหมายแห่งการเลือกตั้งหรือไม่เนี่ยผมอันนี้ยังเป็นประเด็นที่ยังสงสัยอยู่นะครับว่า จะทำสร้างสรรค์ให้พรรคเพื่อไทย ดีขึ้น หรือแย่ลง
ค่ะ
แต่สำหรับคนเสื้อแดงหากได้ลงสสเนี่ย ดีขึ้นแน่นอนเพราะว่า
ครับ
มันปรากฏ การเนี่ยนะมันจะปรากฏภาพเห็นชัดขึ้นว่าอ๋อนี่ก็คือเป็นบันไดหนึ่งที่จะเป็นการไต่เต้าและก็เลื่อนฐานะของตัวเองในทางการเมืองขึ้น นะครับ
อืม
ครับ
แต่แรง อันหนึ่งนะฮะที่ผมพยากรณ์เอาไว้ให้เหมือนกันว่าก็จะมีคนเสื้อแดงที่เป็นนักประชาธิปไตยหรือเป็นคนที่เป็นอุดมการณ์จริงๆเนี่ยนะครับ พวกนี้จะไม่มีท่าทีแบบนี้ออกมานะ
อ่าฮะ
ไม่มีความสนใจหรือใส่ใจที่ลงสสเพราะคิดว่าสสไม่ใช่เรื่องที่เป็นทางเลือกนะครับแล้วก็ระบบการเมืองที่เป็นอยู่ปัจจุบัน มันไม่ดีพอสำหรับ คนที่มีความคิดในแนวประชาธิปไตยพวกนี้ก็จะเกิดคำถามนะครับแต่คนที่ดิ้นรนกระเสือกกระสนเนี่ยอยากเป็นสสเหมือนกันเพราะงานนี้นะฮะ โดยผมเชื่อโดยภาพรวมเนี่ยนะฮะมันจะสร้างความสับสนอลหม่านและความเหนื่อยยากให้กับ คนในพรรคเพื่อไทยและในกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับต้องจับตามองนะครับสถานภาพของพรรคเพื่อไทยและก็คนเสื้อแดงณขณะนี้โอเคละจูนกันมีการเคลื่อนไหวร่วมกันมาแต่ว่าหนึ่งวันใดที่จะเข้ามาผสมกลมเกลียวกันเนี่ยมันจะนำพาไปซึ่งความแตกแยกในอนาคตหรือว่าจะเป็นการเพิ่มพลังให้กับทิศทางการเคลื่อนไหวหรือไม่นั้นคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับคุณจิตดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับ T-News เปิดประเด็นร้อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ